จากหนังสือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ เรื่องงูเปื้อนคูถ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดไรที่ทุกๆคนควรขยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติ ชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะ ก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกษุทั้งหลาย นักบวชชนิดนี้แล ที่ทุกๆคนควรขยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้ ข้อนั้นเพราะอะไร ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า ถึงแม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็ตาม แต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลว มีเพื่อนทราม มีเกลอลามก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนงูที่ตกลงไปจมอยู่ในหลุมคูถ กัดไม่ได้ก็จริงแล แต่มันอาจทำคนที่เข้าไปช่วย ยกมันขึ้นจากหลุมคูถให้เปื้อนด้วยคูถได้ ด้วยการดิ้นของมัน นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย แม้ผู้ที่เข้าใกล้ชิดจะไม่ถือเอานักบวชชนิดนี้เป็นตัวอย่างก็จริงแล แต่ว่าเสียงล่ำลืออันเสื่อมเสียจะระบือไปว่า คนคนนี้มีมิตรเลว มีเพื่อนทราม มีเกลอลามก ดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นนักบวชชนิดนี้จึงเป็นคนที่ทุกๆคนควรขยะแขยง ไม่ควรสมาคม ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าใกล้